เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาภัทรที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผนค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที สำหรับ อี พี นี้นะคะ เกดก็จะมาพูดถึงเรื่องของการออมเงินเพื่อการเกษียณค่ะ เป็นบทความที่นำมาจากสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยนะคะ ซี เอฟ พี นะคะ เขียนโดยคุณวรายาอิสรางกูลณอยุธยาค่ะ นักวางแผนทางการเงิน ซี เอฟ พี หัวข้อก็คือว่ากับดักของการออมเงินเพื่อเกษียณที่ทำให้ไม่ได้ตามเป้าค่ะ การออมเงินเพื่อให้มีเงินใช้หลังเกษียณนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เริ่มตระหนักแล้วก็รู้ตัวมีการวางแผนเตรียมการแล้วก็ลงมือทำกันไปบ้างแล้วนะคะ จะออมมากออมน้อยนะ ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการดำเนินชีวิตของคนคนนั้นค่ะ ว่าหลังเกษียณเนี่ยจะมีแผนการใช้เงินมากน้อยเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในไลฟ์สไตล์ปัจจุบันด้วยนะคะ ว่ามีความสามารถในการออมเท่าไหร่นะคะ ก็ เรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องที่จะทำสำเร็จเสร็จสิ้นภายในปี สอง ปีนี้นะคะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วก็มีความมีวินัย มีกลยุทธ์ มีวิธีการนะคะ เทคนิคการออมของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อให้มีจำนวนเงินออมให้ถึงตามที่ต้องการค่ะ ก็คนส่วนน้อยนะคะ ที่โชคดีได้รับมรดกหรือว่าทำธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ถึงจะมีเงินที่เพียงพอ ในระยะเวลาอันสั้นๆนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นการออมอย่างเป็นระบบในระยะเวลายาวๆอยู่ดีอะค่ะ มาดูนะคะว่ามีกับดักอะไรบ้างนะที่อาจจะต้องมีการเจอระหว่างทางของการออมเกษียณนะคะ แล้วก็หากเจอกับดักเหล่านี้นะคะ จะมีวิธีหลุดออกมาจากตรงนั้นได้อย่างไรค่ะ กับดักที่หนึ่งค่ะ ของมันต้องมีของมันต้องได้นะคะ ค่านิยมที่คิดว่าของมันต้องมีของมันต้องได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเหมือนกับคนทั่วไปในโลกโซเชียลอะค่ะ ว่าเออดูแล้วใครๆเขาก็มีกันนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นใหม่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สายรีวิวมาเยอะเลยนะคะ ดูรีวิวก็อยากจะได้อะค่ะ ก็การรูปแบบการขายของก็เปลี่ยนไปนะคะ จากผู้ผลิตขายของโดยตรงก็มีผู้บริโภคแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวนะ เห็นแล้วก็อยากได้ไปหมดเลยนะคะ ก็บางคนก็ซื้อเพราะกลัวตกกระแสนะคะ อินเทรนด์นะ แต่บางคนก็แบบสนองนี้นะคะ มันก็มีการกระตุ้นกันอยากได้มากมายนะคะ เรื่องของการที่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศ ต้องทานกาแฟยี่ห้อดังนะ มีทานอาหาร ร้านหรูที่มีแบบการถ่ายภาพโชว์ประสบการณ์บนโซเชียลได้เพื่อแสดงความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ก็จะส่งผลให้มีเงินออมเพื่อการเกษียณน่ะน้อยกว่าที่ควรจะต้องเป็นนะ แย่กว่านั้นคือไม่สามารถออมได้เลยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็ติดเพดานของรายได้ไปแล้วนะคะ แย่กว่านั้นอีกก็คือมีหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะคะ สภาพรายรับก็ไม่พอกับรายจ่ายทำให้เกิดหนี้สินสะสมนะคะ เพราะว่ามีการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมากเกินไปค่ะ แล้วถ้าเกิดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ ก็คือเกิดตกงาน หรือมีเรื่องที่ไม่คาดฝันต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก เช่นตัวเองเจ็บป่วย หรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยนะคะ ก็ก็หนักเข้าไปอีก เพราะว่าไม่ได้แพลนเรื่องของการเตรียมเงินสำรองเอาไว้ค่ะ หากเราติดกับดักตัวนี้นานเกินไป หรือรู้สึกตัวช้าเกินไปนะคะ กว่าจะเริ่มมีเงินเก็บได้ก็อายุมากแล้วนะคะ เพราะไม่สามารถที่จะจัดการเริ่มต้นออมเงินได้นะคะ ทำให้แผนเกษียณเนี่ยก็ไม่มีทางบรรลุเป้าหมายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาช่วงในการออมก่อนเกษียณน้อยเกินไปค่ะ ก็ในบทความนะคะ เขาก็จะยกตัวอย่างรูปขึ้นมานะคะว่าเอ่อถ้ามีเป้าหมายนะอยากเก็บเงินให้ได้ ห้า ล้านบาทตอนที่อายุ หกสิบ ปีนะคะ ก็จะต้องนำเงินไปลงทุนที่ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยที่สมมุติว่าเขาสมมติตัวอย่างว่าที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากเริ่มได้เร็วนะคะ ที่อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ จะใช้เงินออมต่อเดือนเพียง สี่พันสี่ร้อย บาทต่อเดือนเองนะคะ ถ้าเก็บตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะ เป็นเวลาตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เนี่ย เราก็ไปลงทุนที่ผลตอบแทนโดยเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สามารถมีเงิน ห้า ล้านบาทได้ แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นที่อายุ สามสิบ ปีเนี่ย จะต้องใช้เงินเก็บเดือนละเงินต้นนะคะ เดือนละ หกพัน ถึงจะสามารถจะมีเงิน ห้า ล้านบาทตอน หกสิบ ได้ แต่ถ้าเริ่มตอนอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ก็จะต้องมีเงินเก็บต่อเดือนเนี่ย เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ไปจนถึง หกสิบ ปีนะคะ บวกกับการลงทุนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ถึงจะมีเงิน ห้า ล้านบาทได้ แต่ถ้าเกิดเริ่มตอน ตอนอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ แบบไม่เคยออมมาก่อนเลย มาออมเพื่อเกษียณตอน ห้าสิบ ปีเนี่ย ต้องใช้เงินออมถึงเดือนละ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะอันนี้เกดจะมีแปะบทความไว้ใต้ลิงก์ของพอดแคสต์ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากไปอ่านก็ไปกดอ่านได้ค่ะ ก็มาสำรวจตัวเองกันนะคะ ว่าเรากำลังติดกับดักหนี้นี้อยู่หรือ เอ่อ ติดกับดักนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าพบว่าใช่แล้วนะคะ ก็ให้สมมุติเลยค่ะว่าตัวเองจะเกษียณณวันนี้เลย เหมือนว่าวันนี้ไม่มีรายได้แล้วนะคะ สมมุติวันนี้อยู่ดีๆไม่มีรายได้ สมมุติเลยนะคะ แล้วก็สำรวจว่าสิ่งใดจำเป็นบ้างในการใช้ชีวิตของเราจริงๆ ก็คือเราเลิกคิดว่าเราจะมีเงินเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังคิดว่าเรามีเงินมาใหม่อยู่เรื่อยเราก็จะประมาทนะคะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็หาได้เนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเกษียณเลยนะคะ แล้วก็ สำรวจตัวเองซิว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นจริงๆที่เราต้องใช้จ่ายในวันนี้นะคะถ้ายังนึกอะไรไม่ออกก็ให้เริ่มต้นนะคะทำบันทึกรายรับรายจ่ายในประจำวันในแต่ละเดือนว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะคะอะไรที่จำเป็นตอนนี้ เราจะสามารถถ้ามีการแบบตีแผ่ค่าใช้จ่ายตัวเองออกมาปุ๊บเนี่ยรีวิวขึ้นมาก็จะเห็นได้นะคะว่าอะไรค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นก็อาจจะมีการยับยั้งชั่งใจที่ดีขึ้นนะคะทำให้สามารถลดการบริโภคในส่วนของมันต้องมีลงไปได้ค่ะ แล้วก็ยิ่งการจดรายรับรายจ่ายนะคะก็อาจจะค้นพบได้ด้วยนะคะว่ามันมีกระแสเงินสดติดลบนะคะก็พยายามปรับให้มันเป็นศูนย์หรือเป็นบวกให้ได้นะคะจะได้มีการเริ่มต้นออมได้ค่ะถ้าสำหรับคนที่กระแสเงินสดเป็นบวกอยู่แล้วนะก็ใช้เทคนิคการออมก่อนใช้ค่ะก็คือพอเราสามารถบวกได้ใช่ไหมตั้งใจเลยค่ะกันเลยว่าต้องการตั้งเป้าว่าจะออมเดือนละเท่าไหร่นะแล้วตัดเงินนั้นมาออมเลยก่อนนะคะแล้วค่อยใช้เท่าที่เหลือถ้าไม่เหลือก็ไม่ต้องใช้มากนะคะแล้วตัวอย่างนะคะคือ อย่างน้องพีทนะคะสาววัยทำงานอายุสามสิบปีมีไลฟ์สไตล์ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศปีละสองครั้งนะชอบกินกาแฟแบรนด์หรูทุกวันเวลาไปทำงานเฉลี่ยสัปดาห์ละห้าแก้วนะคะเมื่อเหนื่อยจากงานก็มักจะไปสังสรรค์กับเพื่อนตอนเย็นแบบวันเว้นวันทำให้แต่ละเดือนเธอแทบไม่มีเงินเหลือเก็บเลยนะคะเธอเห็นภาพอนาคตของตัวเองนะว่าหากสถานการณ์ไม่มีเงินเก็บยังเป็นอยู่แบบเนี้ยแก่ตัวไปไม่มีเงินแน่นะคะและยังต้อง ทำงานหาเลี้ยงตัวเองไปวันๆเพื่อให้มีเงินพอใช้จ่ายก็จะเกษียณไม่ได้นะคะก็คือเรียกว่าอาจจะเกษียณจากงานประจำไม่ต้องทำงานกอกๆแกกๆไปอีกนะคะก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะเธอจึงมาทบทวนบันทึกค่าใช้จ่ายของตัวเองนะคะเมื่อเห็นว่า บางอย่างไม่จำเป็นขนาดนั้นนะไม่มีก็ได้เนี่ยเธอก็เริ่มปรับพฤติกรรมการใช้เงินของเธอไม่ให้ฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะก็จากที่ตั้งใจเที่ยวต่างประเทศปีละสองครั้งก็เหลือปีละครั้งนะคะก็ไม่ได้บอกให้หักดิบหรือไม่ให้ใช้ชีวิตนะคะแต่ว่าเอ๊ะถ้าลองปรับปรับตรงกลางนะลดลงได้นะคะมันน่าจะพอมีเงินเหลืออยู่บ้างนะกาแฟร้านโปรดก็กินเพื่อสุขใจบ้างนะคะบางครั้งสัปดาห์ละแค่หนึ่งแก้วนะกลับบ้านพักผ่อนให้เร็วขึ้นนะคะลดการสังสรรค์ก็เหลือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ไปสังสรรค์เลยนะคะ ก็เขาทำภาพมาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าค่าใช้จ่ายนะที่เขาเคยใช้เนี่ยปีหนึ่งนะคะ สองแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะพอลดแล้วเนี่ย นะคะ เอ่อหักลบออกไปเนี่ยนะคะเหลือแสนเก้าเอ่อลดออกไปแสนเก้านะคะก็ จะมีเงินเหลือนะคะอ๋อขอโทษค่าจัดซื้อที่ลดไปคือแสนเก้าจะมีเงินเหลือได้ถึงแสนเจ็ดจะเคยใช้สองแสนแปดนะคะ จะประหยัดเงินไปได้ถึงปีละแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยนะคะเงินที่ประหยัดก้อนเนี้ย นะคะที่ประหยัดไปเนี่ยที่เซฟกลับมาได้แสนเจ็ดเนี่ยก็ไปลงทุนนะคะผลตอบแทนปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้ทุกปีเป็นเวลาสามสิบปีจนถึงหกสิบ นะคะก็เอาเงินแสนเจ็ดเนี่ยค่ะลงทุนทุกปีเลย แล้วก็ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบปีนะเชื่อไหมว่าเงินแสนเจ็ดที่เขาประหยัดได้จากการ ลดการท่องเที่ยว ลงไป ลดการสังสรรค์ลง ลดกาแฟลง ไม่ได้งดนะคะ ลดไปบ้าง ก็ทำให้เธอมีเงินถึง สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ จริงๆพวกนี้มันมันใช้อีกคำหนึ่งว่าพวก latte factor ค่ะ ถ้าใครอยากลอง test ตัวเองดูนะ เกดแนะนำนะคะไป search ในเว็บก็ได้ใช้เข้า Google ไปเลย แล้วพิมพ์คำว่า latte factor calculator นะคะเครื่องคิดเลขของ latte factor มันจะมีเว็บไซต์ของของฝรั่งอะค่ะขึ้นมา ก็เข้าไปคีย์เลยค่ะว่าถ้าเกิดเราประหยัดเงินจากพวกเนี้ย latte factor มันคือเอ่อตัวแทนของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย กระจุกกระจิกอะค่ะแต่ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายประจำที่ถ้าเกิดเราประหยัดขึ้นมาได้ มันจะกลายเป็นเงินออมได้นะคะ ก็อยู่อย่างกาแฟหรือการสังสรรค์หรืออะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะ ลองคีย์เข้าไปดูว่าถ้าเรา save เงินกลับมาได้ปีละเท่าไหร่เนี่ยแล้วลงทุนปีละกี่เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกี่ปีมันจะกลายเป็นเงินเท่าไหร่ ก็จะทำให้เรามีสติในการใช้เงินได้มากขึ้นเลยนะคะก็ก็ฝากไว้นะคะ ก็สำรวจดูนะคะว่าพวกของมันต้องมีของมันต้องได้เนี่ยถ้ามันตัดออกแล้วมันจะกลายเป็นเงินเก็บเป็นความมั่นคงในชีวิตนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าให้งดนะคะ ให้ลดก็พอนะ แต่ถ้าคนที่เริ่มลดแล้วรู้สึกว่าเออก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แล้ว happy กับการมีเงินเพิ่มเผลอๆทำทำไปมันอาจจะเป็นงดไปเลยก็ได้ก็อิ่มตัวแล้วค่ะ กินมาเยอะเที่ยวมาเยอะก็พอบ้างก็ได้นะคะ จะได้มีเงินเก็บในอนาคตนะคะ กับดักที่สองค่ะ sandwich generation นะคะ sandwich generation ก็คือภาวะที่คนวัยทำงานเนี่ยต้องดูแลคนหนึ่งสองรุ่นนะคะ คือเอ่อรุ่นขึ้นไปคือพ่อแม่เรานะคะ กับรุ่นลงมาคือลูกของเราตัวเองตรงกลางเหมือนแซนด์วิชเลยค่ะ ก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ค่ากินอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนลูกเราก็ทั้งหมดเลยค่ะ รับผิดชอบชีวิตเขาเนาะอนาคตค่าเล่าเรียนค่ากินอยู่ทุกอย่าง ก็ ค่าใช้จ่ายอันมากมายเหล่านี้ค่ะ ทั้งทั้งข้างบนทั้งล่างนะ ก็ทำให้การมีเงินออมเหลืออยู่ถึงเป็นการเก็บเงินเพื่อการเกษียณก็ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะคะ จากตัวอย่างนะคะ คุณโทมัสอายุ สี่สิบห้า ปีนะ มีเป้าหมายว่าต้องการเก็บเงินเกษียณให้ได้ สิบ ล้านบาทที่ทำงานเนี่ยกำหนดให้เกษียณอายุได้ถึง หกสิบ ปีนะ ถ้าแปลว่าเขาต้องทำงาน เขามีเวลาเหลือทำงานอีก สิบห้า ปี และอยากมีเงินเก็บ สิบ ล้านบาทเพื่อการเกษียณนะคะ เขาก็ลงมือคำนวณแล้วว่าสามารถออมได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เขาก็เลยไปยอมรับความเสี่ยงในการลงทุนที่ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สามารถออมได้มากกว่านี้อีกแล้ว เนื่องจากต้องดูแลลูกสองคนนะคะ แล้วก็ดูแลคุณพ่อแม่ที่แก่ชรา ทำต้องทั้งมีค่ารักษาพยาบาลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ระยะเวลาก็มีแค่ สิบห้า ปี จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมาย สิบ ล้านบาทได้นะคะ ก็มาคำนวณดูนะ ก็คือถ้าเขาเริ่ม ออมนะคะที่ ออมเท่าๆกันทุกเดือนจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยนะคะออมแบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจาก สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เนี่ย เขาจะมีเงินแค่ สองล้านเจ็ด เองนะคะถ้าออมจนถึงอายุ หกสิบ เขาก็จะมีเงินอยู่ที่ ห้า ล้านนะคะถ้าออมถึงอายุ หกสิบห้า เขาจะมีเงินที่ แปดล้านแปด ถ้าออมถึง หกสิบเจ็ด ถึงจะมีเงิน สิบ ล้านก็แปลว่าการที่คุณคนนี้นะคะคุณโทมัสเนี่ยเริ่มออมที่ สี่สิบห้า ปีนะคะแล้วก็ผลตอบแทนการลงทุนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะคะเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเขาต้องยืดระยะเวลาออกไปค่ะต้องไปออมถึง หกสิบเจ็ด หกสิบ ตามที่คิดไว้ไม่ได้นะคะ ถึงจะมี สิบ ล้านได้ดังนั้นเนี่ย ใครที่อยู่ในภาวะ sandwich generation เหมือนคุณโทมัสนะคะก็ไม่มีมันก็ออกจากความรับผิดชอบไม่ได้ค่ะมันเป็นหน้าที่เนาะแล้วก็เป็นหน้าที่ที่ที่เป็นความรักกับต่อครอบครัวนะก็ก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้แหละก็ต้องทำไปนะคะแต่ว่าก็วิธีการออกจากกับดักนี้ก็คือต้อง plan นะคะว่าจะยืดระยะเวลาการเกษียณออกไปเพื่อให้มีระยะเวลาการออมเงินเพิ่มเรียกว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะ speed ในการออมได้ด้วยซ้ำเพราะภาระต่างๆก็จะหมดอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ถึงระยะเวลาหนึ่งก็ท่านก็อาจจะไม่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ลูกก็โตแล้วส่งเรียนจบช่วงท้ายๆของเราต้องเร่งออมเลยนะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะมีเงินเพียงพอในวัยเกษียณสำคัญต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะต้องแข็งแรงด้วยถ้าเราตัวเองก็ดูแลตัวเองไม่ดีสุขภาพย่ำแย่ก็อาจจะลำบากนะคะก็ต้องดูนะถ้าเกิดว่าบริษัทมันมีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องทำงานได้แค่หกสิบอะค่ะต้องหาอาชีพเสริมเผื่อไว้ด้วยนะคะฝึกงานพวกฟรีแลนซ์อะไรต่างๆไว้จะได้มีโอกาสทำงานต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยการทำงานระยะยาวเนี่ยจะต้องต้องรู้ตัวด้วยนะคะว่าเราเลิกงานเร็วเกินไปไม่ไม่มีเงินไม่พอแน่นอนถ้าเกิดลงคำนวณแล้วเนี่ยนะคะรู้แล้วว่าจะต้องทำงานนานๆก็ต้องหาอาชีพเสริมเอาไว้หางานฟรีแลนซ์เอาไว้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเพื่อที่จะมีเงินเพียงพอที่จะเกษียณได้ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกับดักที่สองนะ มาดูกับดักที่สามค่ะ กับดักที่สามนะคะก็คือโรคกลัวการขาดทุนนะคะโรคกลัวการขาดทุนก็คือว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่มีวินัยทางการเงินที่ดีมากนะคะมีเป้าหมายการเงินในการเกษียณอย่างชัดเจนเลยแล้วก็เริ่มลงมือเก็บตั้งแต่อายุยังน้อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือผลตอบแทนในสินทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยมันไม่มันมันเติบโตไม่เท่ากันนะคะก็คือด้วยความที่ว่ากลัวการขาดทุนมากเกินไปนะคะก็ฝากธนาคารปลอดภัยออมเงินนะแล้วก็แบบเห็นเงินต้นอยู่ครบก็สบายใจแล้วก็ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเล็กน้อยก็โอเคไม่ได้คิดอะไรมากมันไม่ได้ติดลบนี่นะคะไม่ยอมลงทุนเลยนะคะก็พลาดโอกาสในการได้รับผลตอบแทนดีๆของสินทรัพย์เพราะจริงๆแล้วเงินเกษียณมันอีกนานนะคะกว่าจะใช้มันมีเวลาที่นานพอนานพอที่จะลงทุนได้หมายความว่าถ้าระยะเวลานานๆเราก็จะรับความผันผวนผ่านช่วงช่วงขาขึ้นขาลงวิกฤตเศรษฐกิจตลาดอะไรต่างๆไปได้นะคะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เงินของเราจะไปเสี่ยงลงทุนแบบมีความเสี่ยง ที่สูงขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงมันก็เป็นไปได้นะก็คือ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่อายุเริ่มออมตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะ ออมเดือนละ ห้าพัน บาท จนถึงอายุ หกสิบ ปี มีระยะเวลาการออม สามสิบห้า ปีเนี่ย ถ้าเขาออมที่ผลตอบแทนการลงทุนที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สามสิบห้า ปีเนี่ย เดือนละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยตอนเกษียณ หกสิบ เขาจะมีเงินอยู่ที่ สาม ล้าน แต่ถ้าเกิดว่าเขากระโดดไปรับความเสี่ยง ผลตอบแทนการลงทุนที่เฉลี่ยที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ในระยะเวลา สามสิบห้า ปีเนี่ย ออมเดือนละ ห้าพัน เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เขาจะมีเงินถึง สิบเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ ก็หมายความว่าถ้าอายุที่มันนานอะ แล้วมันมีระยะเวลานานพอนะคะ ก็น่าจะสามารถหาผลตอบแทนได้นะคะ เพื่อไม่ให้ติดกับดักโรคกลัวการขาดทุนนะคะ ให้เริ่มศึกษาผลตอบแทนเฉลี่ยของสินทรัพย์ต่างๆ ธรรมชาติของสินทรัพย์นั้นๆ มี character อย่างไรนะคะ ศึกษาวิธีการลงทุนของสินทรัพย์แต่ละประเภท เช่นลงทุนในหุ้นกู้กองทุนรวม หุ้นสามัญทำอย่างไร นอกเหนือจากการฝากธนาคาร แล้วมันมีการลงทุนในรูปแบบอะไรบ้างนะคะ บางทีการยอมรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง ลงมือศึกษา แล้วก็เลือกวิธีลงทุนให้อัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ทำให้เงินงอกเงยมากขึ้นนะคะ ก็ ก็ในฐานะที่ออมเงินเท่าเดิม เพราะเราคงออมเงินมากกว่านี้ไม่ได้แหละ ค่าใช้จ่ายความสามารถในการหาเงินมันก็มีอยู่เท่านี้ วิธีการจะเพิ่ม ให้เงินงอกเงยได้ก็ต้องหาผลตอบแทนการลงทุนแบบมีความรู้นะคะ ก็จะได้มีเงินมากกว่ามากกว่าที่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ เพื่อมีชีวิตสุขสบายหลังเกษียณได้มากขึ้น ท้ายนี้นะคะ ก็เริ่มลงมือตรวจสอบตนเองเลยค่ะว่าในสามข้อนี้เราติดกับดักอะไรอยู่บ้าง แล้วก็เราสำคัญที่เราต้องรู้ตัวนะคะ จะได้หาทางออก ยิ่งออกได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย เป้าหมายเงินเกษียณที่วางไว้ก็จะถึงไวตามใจปรารถนาแน่นอน ทวนนะคะ สามกับดักที่ทำให้เงินเกษียณไม่ได้ตามเป้ากับดักที่หนึ่งคือ ของมันต้องมีของมันต้องต้องได้นะคะ ใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไปลด เงินตรงนั้นลงนะคะ กับดักที่สองนะ ก็คืออยู่ใน sandwich generation นะคะ อันนี้เลือกไม่ได้อะค่ะ มันก็ต้องดูแลครอบครัวนะทำให้เราเก็บเงินได้ได้น้อยไม่มากนะคะ ต่อเดือน ดังนั้นก็ต้องยืดระยะเวลาการทำงานที่นานขึ้น ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หาอาชีพเสริมรองรับเอาไว้เผื่องานประจำเขาให้เราเกษียณเราจะได้ทำงานต่อได้ กับดักที่สามนะคะ คือโรคกลัวการขาดทุนค่ะ ก็เรียนรู้หาความรู้ในการลงทุนนะคะ แล้วก็ประเมินความเสี่ยงความรู้จักกับสินทรัพย์เพิ่มเติมนะว่ามันมีการลงทุนอะไรบ้าง เพื่อที่ทำให้เงินของเรางอกเงยมากขึ้นค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะ แล้วเกดจะนำความรู้ดีๆมาฝากอีกนะคะสำหรับเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคล แล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ พอดแคสต์ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน และพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ